สุภาษิตบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อหกบอกว่าบาดแผลที่มิตรทำก็สุจริตรอยจูบของศัตรูก็เกินจริงในความเป็นมนุษย์บางทีเราก็ไม่อยากจะทำให้เขาบาดเจ็บแล้วก็สงสารเขารักเขาเราจะทำยังไงดีเราจะเตือนเขาอย่างไรดีมีคำแนะนำก็คือว่าเวลาจะเตือนเนี่ยให้อธิษฐานก่อนไม่ใช่หมายอธิษฐานว่าเตือนอะไรนะอธิษฐานเผื่อเขาก่อนอธิษฐานเผื่อเขาอธิษฐานเผื่อเขาสักระยะหนึ่งแล้วก็พอจะพูดก็ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับเราเนาะในการเตือนแล้วแบบเนี้ยไอ้คำพูดของเราอะต่อให้มันไม่ค่อยได้เรื่องหรือไม่ดีอะมันจะเจือความรักและความห่วงใยอย่างแท้จริงไปแล้วพอมันมีความรักอะมันจะมีพลังแล้วก็มีคุณค่าคือพอเราอธิษฐานเผื่อใครเนี่ยความสัมพันธ์ในฝ่ายวิญญาณเราจะผูกพันกับเขาอย่างน้อยจะรักเขามากขึ้นมากขึ้นแล้วคำเตือนที่ออกมาจากหัวใจที่มีความรักอะแม้มันจะดูไม่ค่อยดียังไม่สวยงามยังไม่ราบรื่นแต่ถึงกระนั้นคนฟังก็จะสัมผัสได้ถึงความรักที่เรามีต่อเขาแบบนี้ก็จะช่วยเขาได้ครับแต่ถ้าเพื่อนหรือคนที่เรารักทำสิ่งที่ไม่ดีการปล่อยไปเป็นการทำร้ายเขาเสียมากกว่าแต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูตามมาตะเรือนะฮะบางทีถ้ายังไม่ใช่เวลาที่เตือนเตือนไปก็ไม่มีประโยชน์อย่าโยนไข่มุกให้สุนัขของประเสริฐให้สุกรเกือกว่ามันจะเหยียบย่ำและหันมากัดเจ้าคำเตือนที่ดีแต่ไม่ถูกเวลาหรือว่าไม่ถูกจังหวะเนี่ยแทนที่จะเป็นประโยชน์เขาไม่ฟังเขากลับมาหันมาทำร้ายเราด้วยซ้ำไปดังนั้นต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าก็คืออธิษฐานเพื่อเขาสักระยะหนึ่งก่อนแล้วก็ขอปัญญาจากพระเจ้าในการเตือนเขาแล้วก็เตือนเขาด้วยความรักหาจังหวะเหมาะสมและเชื่อว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่เราทำด้วยจริงใจนะเกิดผลเป็นพระพรครับ